นี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง T1001 ในภาษาไทยที่มีความยาวประมาณ 700 คำ และมีการใช้คีย์เวิร์ดที่เป็นเอกลักษณ์และค้นหาได้ง่าย Searchable Keyword อย่างเป็นธรรมชาติภายในเนื้อหา ขีดขีดขีดรถถัง T1001 คือรถถังรบหลักยุคใหม่ที่พัฒนาเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายของสงครามสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ T1001 ได้รับการออกแบบด้วยระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ระบบเกราะป้องกันหลายชั้น และเครื่องยนต์กำลังสูงที่สามารถตอบสนองต่อภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบอาวุธหลักของ T1001 คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 130 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนพลังสูงและขีปนาวุธนำวิถีได้ในระยะไกลกว่า 5 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรและ 12.7 มิลลิเมตรเพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันตัว รถถัง T1001 ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System หรือ APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะถึงเป้าหมาย ระบบนี้ช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างของตัวรถใช้วัสดุผสมชนิดพิเศษที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและต้านทานการเจาะของกระสุนได้อย่างยอดเยี่ยม รถถัง T1001 ยังรองรับระบบ AI ที่ช่วยในการวิเคราะห์เป้าหมาย การตัดสินใจเลือกเส้นทางและการตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถถังรุ่นนี้เหมาะสมกับการใช้งานในสนามรบที่ซับซ้อนและไม่สามารถคาดการณ์ได้ ภายในรถถังมีการจัดวางระบบควบคุมอย่างลงตัว โดยผู้บังคับการพลยิงและพลขับมีหน้าจอควบคุมเฉพาะตัวที่เชื่อมโยงกับระบบกลาง ทุกการทำงานสามารถควบคุมได้จากในตัวรถโดยไม่ต้องเปิดประตูหรือยื่นตัวออกไปข้างนอก เพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์รบ T1001 ยังสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับภาพความร้อนและระบบอินฟราเรดที่แม่นยำสูง ความสามารถในการเคลื่อนที่ของ T1001 ก็โดดเด่นเช่นกันด้วยระบบช่วงล่างขั้นสูงและล้อสายพานที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก เช่นป่าภูเขาและทะเลทรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงทำให้ T1001 เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นแม้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติยังช่วยปรับการเคลื่อนที่ตามลักษณะพื้นผิว เพื่อเพิ่มความเสถียรและลดการสั่นสะเทือน การสื่อสารเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถถัง T1001 โดยมีระบบเครือข่ายแบบดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อกับกองบัญชาการและหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันทีรองรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ระบบ GPS และการระบุตำแหน่งด้วยดาวเทียมช่วยให้สามารถวางแผนการรบได้อย่างแม่นยำ T1001 ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือเมื่อต้องการปฏิบัติภารกิจแบบไร้คนขับ นอกจากความสามารถด้านการรบแล้ว T1001 ยังออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจทางทหารหลากหลายรูปแบบ เช่นการลาดตระเวนการป้องกันชายแดน และการต่อสู้ในเมืองด้วยความสามารถรอบด้านนี้ T1001 จึงเป็นรถถังที่หลายประเทศกำลังจับตามอง โดยเฉพาะประเทศไทยที่กำลังมองหาเทคโนโลยีทางการทหารที่สามารถตอบโจทย์ได้ในยุคปัจจุบันและอนาคต T1001 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่คือเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลขององค์การรบได้ ด้วยความแข็งแกร่งความแม่นยำ และเทคโนโลยีอัจฉริยะรถถังรุ่นนี้ จึงเหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการความพร้อมในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามแบบเดิม หรือสงครามไฮบริดที่เน้นข้อมูลและการโจมตีแม่นยำ T1001 คือตัวแทนแห่งนวัตกรรมที่พร้อมนำพากองทัพเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การรัฐบาล ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่เน้นคำว่า รถถัง T1001 หรือคำอื่นเพิ่มเติมในจำนวนครั้งมากขึ้นเพื่อ SEO หรือการค้นหาเฉพาะเจาะจงแจ้งได้เลยครับ